มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้วันดีเป็นสีเบิกเลิกเบิกชัยจุ๋มมีนัดกับน้องต่ายชาวสุโขทัยนัดจุ๋มไว้ว่าจะพาไปชมของดีที่วัดไผ่ใหญ่อำเภอสามงามโอ้โหตะเถนตกถึงตะตุ่มเข้าวัดแล้วจุ๋มจะตัวลุ่มๆร้อนๆหนาวๆไหมล่ะคะคุณผู้ชมเจ้าขาโอ้โห นัดที่ไหนไม่นัดมันนัดที่วัด
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอยู่กลางใจผมก็หาไม่เจอ
เอาหันมาดิหันมาหันมาหันมา
ปลาทอดผมมาหาพี่จุ๋ม
หันมาแอะแอะ แอะ
พี่จุ๋มโอ้ยสวัสดีครับ สวยขนาดนี้ผมแกล้งหยอกแหมใครจะจำพี่จุ๋มไม่ได้ล่ะ
อะไรกันนะกันหนาเนี่ย
ตัวเล็กๆเอวบางร่างน้อยเอ๊ะใช่พี่จุ๋มหรือเปล่าขอขยี้ตาแป๊บ
ไปจะไปที่ไหนเนี่ยวันนี้พาพี่เข้าวัดกันเนี่ย
ผมจะพาพี่จุ๋มไปวัดแห่งหนึ่งครับที่ล่มลื่นมากๆแล้ววันนี้
โอ้
มี อะไรที่จะให้พี่จุ๋มนะได้สัมผัสอีกเยอะแยะมากมาย
อะไรนะ นี่ถึงว่านี่ขนลุกขนชันตั้งแต่เดินเข้ามาจากประตูวัดแล้วเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าผมจะพาไปดูอะไร
มีอะไรเนี่ย
ไปพร้อมกันเลยครับ
แม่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 พ่อคุณกว่าจะได้เจอกันทีลีลาเป็น10เลยนะคะน้องต่ายจะพาพี่ไปตรงไหนของเด็ดเจ็ดสามงามอยู่ตรงไหนรีบตามน้องต่ายไปดูเลยค่ะ
โอ
ครับพี่จุ๋มครั้บผม
ยอะไรเนี่ยน้องตายจะพาไปไหนเนี่ยเป็นลูกจุงแม่ไปเลยเนี่ยงงๆอยู่เนี่ยโอ้
ก็พามาวัดไงฮะเพื่อจะได้มาทำบุญ
โอ้ โอ
เพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนา
้ เอาจ้า
สืบทอดให้ถึง 5,000 ปีครับผม
นั่นแหละเข้ามาแล้วก็ขนลุกเลยเนี่ย
โอ้โห ขนลุกขนชันไปทั่วสารล่างหมดแล้วแต่เวลาดันมาหมดเสียก่อนเอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาชมกันว่าเจ้าต่ายจะพาไปดูอะไรมีรับลมคมในจริงๆเชียวตาคนนี้พรุ่งนี้ห้ามพลาดกับอาสาพายิ้มกันนะเจ้าค่ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย